มาดูกันนะคะว่าวันนี้แม่ปุ้ยกับแอนนาเสือจะไปไหนกันเราจะไปไหนกันจ๊ะแอนนา The Tiger
เราจะไปวัด <laughs> เราจะไปวัดช่างเหล็กค่ะแม่เป็นวัดที่แอนนาอาศัยมาตั้งแต่เด็กเลยจนเรียนจบมหาวิทยาลัย
อืม เหรอ วันนี้เราจะไปเยี่ยมบ้านแอนนากันนะคะ บ้านที่เอ่อหลายๆคนเอ่ออาจจะมองว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะมาเมาว่าเราขาย
อืม
story นู่นนี่ไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
จะพาไปดูบ้านแอนนาหลังนี้ เพราะแอนนาเล่าให้แม่ปุ้ยฟัง เล่าให้แองจี้ฟังแล้วเราประทับใจ ก็คือบ้านที่เป็นรากเหง้าเป็นที่มาของความสำเร็จ
ใช่ค่ะ
ในชีวิตแอนนาวันนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
เป็นสิ่งที่เรารู้จักมาคุ้นเคยดีมากๆแล้วก็น่าจะเป็นทำให้ทุกคนได้เห็นละกันว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะเติบโตมาจากที่ไรเราก็ประสบความสำเร็จได้ใช่ไหมคะแม่อย่างที่แอนนาได้บอกไป
อืม ใช่ ใช่ ค่ะ ก็เลยจะไปตามรอยดูหน่อยซิว่าบ้านที่ว่าเนี่ยนะคะ อยู่ในกุฏิแม่ชี ซึ่งแอนนาอยู่กับคุณชวดตั้งแต่เด็กๆ
ค่ะ
ที่วัดช่างเหล็ก
วัดช่างเหล็ก
อยู่ตลิ่งชันปะ
ใช่ตลิ่งชันค่ะตรงสายหนึ่งค่ะทุกคน
โอเค อ่างั้นเดี๋ยวเรารีบไปกัน เพราะว่าน่าจะไกลเหมือนกัน
<laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะอืม
นะคะแล้วก็จะเป็นซอยข้างหน้าก่อนไฟแดงอะค่ะที่เขียนว่าวัดช่างเหล็กที่ที่รถเลี้ยวเข้าไปขวามือนะคะ
อ๋อ โอเค ใกล้ถึงแล้ว
ใช่
อยู่
หมูปิ้งขนมปัง
ที่ชอบมากเลยสตรีทฟู้ด
อืม
เนี่ยแหละสตรีทฟู้ดของแท้และอร่อยด้วย
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ตอนปกติจะมีวินตรงนี้แหละเนี่ยเนี่ยค่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ใช่ถ้าเป็นตอนเด็กอะค่ะตอนเช้าไม่ได้ทำอะไรมากแต่ว่าลานตรงเนี้ยจะเล่นเล่นกับน้องๆจะเล่นแบบหลังวัดปกติตรงนี้เขาจะเรียกว่าหลังวัดค่ะตอนที่แอนนาอยู่ห้องแล้วช่วงที่เป็นฤดูร้อนก็จะร้อนมากค่ะทุกคนแอนนาก็จะมานั่งใต้ต้นไม้
อืมโอ้นี่เก่าแก่นะต้นจันเนี่ย
ใต้ต้นจันทร์อุ้ยเจอคนรู้จักเยอะเดี๋ยวหนูพาเข้าไปในกุฏิก่อนเดี๋ยวออกมา
ไปดูไอเดีย
ไม่ใช่ผู้ชายนะ
ทั้งเป็นน้องที่บอกว่าห่างกันแปดปีทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยตรงนี้จะเป็นที่ที่
เนี่ย อ๋อ ที่ตรงนี้ไปนะแต่ยังเช้า
เอ่อโทษแอนนาจะอาบน้ำแล้วก็ซักผ้าตรงนี้นะคะแต่ตอนเด็กมันดูใหญ่มากเลยเนอะพอโตมามันก็เล็กมาก
เดี๋ยวนี้นี่สูงกว่าประตูอีก
อันนี้คือเป็นกุฏิที่อันนี้เป็นหน้าต่างของห้องทวดของห้องกุฏิทวดแอนนาเดี๋ยวแต่ตอนเด็กตอนนี้ทุกอย่างใหญ่มากแต่พอโตขึ้นทุกอย่างเล็กมากอันนี้เป็นกุฏิทวดแอนนาตรงข้ามกันใช่ห้องคุณทวดค่ะแล้วก็ตรงนี้เลยที่คุณแม่ถามว่าต้มไข่ตรงไหนแต่ว่าแก๊สไปหมดแล้วนะคะ
อ๋ออันนี้ห้องคุณทวดใช่ไหมคะ
เออ
ตรงนี้ไม่เป็นห้องทวดแอนนาแล้วก็ตรงนี้จะเป็น
แต่นี้เป็นที่สวดมนต์
ที่ที่สวดมนต์ใช่ค่ะก็จะมีระฆังมีแล้วก็สวดมนต์ใช่ค่ะ
เงียบสงบดีเนาะ
อันนี้ดูดูที่ต้มไข่อนนาหน่อย
อ่า
แต่ว่าไปหมดแล้วตรงนี้
อะไรอ่ะเออปกติตั้งต้มตรงนี้
ใช่ตรงนี้ค่ะตั้งแต่
ตรงหน้าประตู
และนี่ก็คือห้องแอนนาเองนะคะทุกคนเดี๋ยวจะพามาดูกัน ดูใหญ่มากนะคะ อันนี้จะเป็นโต๊ะที่ใช้อ่านหนังสือค่ะ เป็นโต๊ะ
เขาไม่อยู่เขาเลยมีของ
ทีวี
เขาไม่ได้อยู่เขาเลยไม่มี
ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ที่นอนตรงนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นชั้นหนังสือนะคะ ที่เอาไว้วางหนังสือ ที่แอนนาได้สายสะพายแรกในการประกวดนางนพมาศเลยนะคะ ตอนมห้าค่ะคุณแองจี้
อันนะ ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ อันนี้มิสเวิลด์ไบค่ะ
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่แต่ว่าแอนนาลืมเอากลับไป
เดี๋ยวดูหน่อย
นี่
อีกสายหนึ่ง
อย่างที่บอกเพราะแอนนาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ตอนปีจบมหาวิทยาลัยเลย และตอนนั้นที่ประกวดก็ ไปกลับที่นี่เหมือนกันของที่แบบส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่นี่ คอมก็กว่าจะได้มาก็ลำบากเหมือนกัน มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ เด็กนักเรียนจะต้องใช้เนอะ เป็นเคสลับนะคะ เคสลับ
อุ๊ย อันนี้ที่คุณที่ที่คุณอนาเขียนเหรอ
ใช่ นี่เขียนเนี่ยอู้นานมาก เนี่ยตอนที่สมัยแบบสอบนะคะ
โอ
ทุกคน จริงๆมันมีเยอะกว่านี้แต่ว่านานแล้วอะนะไม่ได้อยู่นานแล้วก็อาจจะหายไปบ้าง
้
ได้ไม่ได้ก็อยู่จนถึงตอนนี้
แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นราวตากเสื้อผ้าค่ะ
นี่ไงย้ายไปนู่นยกไปนู่นย้ายยกไป
ใช่แต่ย้าย ย้ายไปตรงนี้ ราวตากเสื้อผ้าแล้วก็ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำรวมฝั่งนู้นเลย เวลาอาบน้ำหรือว่าเข้าห้องน้ำก็จะใช้ห้องน้ำรวมกันอยู่ตรงนี้ ส่วนใหญ่แอนนาใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไปเลยค่ะ ปกติก็ถ้าตื่นนอนมาอย่างนี้ เวลาแบบทานข้าวเสร็จก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมาเล่นกับน้องๆ หรือว่ามา คุยกับทวดคุยกับแม่ชีปกติค่ะ ชีวิตแอนนามันเหมือนเด็กคนธรรมดาคนนึงจริงๆแม้ว่าเราจะไม่ได้มีพื้นเพที่อาศัยอยู่เหมือนกับคนอื่น แต่ว่าเราก็สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบเด็กปกติได้ค่ะ ที่จริงทุกคนเปรียบเหมือนครอบครัวแอนนาจริงๆ คือมามาครั้งนี้ทุกคนก็คือแบบเข้ามากอดเข้ามาพูดคุยยังจำชื่อแอนนาได้ทุกคน มันยิ่งกว่าญาติอีกแองจี้ ใช่ มันเหมือนคนเป็นครอบครัวหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นคนที่รู้จักแอนนา ทุกๆคนหล่อหลอมให้แอนนามาเป็นแอนนาในทุกวันนี้ ทุกๆคน เป็นทุกคนหล่อหลอมแอนนาไม่ใช่แค่เป็นแอนนา แต่ว่าทำให้แอนนาได้รับตำแหน่งนี้ด้วย การที่คนคนนึงจะเติบโตมาได้เป็นใครยังไง มันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม อันนี้คือเรื่องจริงเลย
มาที่เขาได้นะเขาอยู่วัดมาก็เป็นคนดีนะอยู่ในเด็กเขาเป็นคนดีไม่ซนไม่อะไร
ดีใจด้วยพอรู้ว่าเขาเขาได้
ไม่เที่ยวไม่เตะ
เขาเขาดีอ่ะเขาให้เกียรติแม่ชี
อะไรคะ
เขาดีให้เกียรติแม่ชีได้มานั่งเนี่ยสัมภาษณ์เนี่ยก็ดีใจกับเขาด้วย
ให้เกียรติแม่ชี
ทำตัวสม่ำเสมอ เป็นเด็กเรียบร้อย เขาไม่ถือยศถือหยะเกียรติอะไรของเขาว่าเออฉันเป็นนางงามนะอย่ามาหยิ่งกับฉันนะอย่างนี้นะไม่มีเลย เขาเห็นผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะยกมือไหว้
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็คือเหมือนเดิม
ใช่ใช่เหมือนเดิม เป็นเด็กดีมาก
แอนก็มาอยู่ อันนี้ลูกก็ ก็อยู่ อันนี้ก็น้องแจงก็คืออยู่รวมกันในเนี้ย
อนาเป็นคนยังไงคะ
พี่แอนเป็นคนน่ารักค่ะ แล้วก็ชอบชวนเล่นด้วย
ปกติเล่นอะไรกัน
เล่นซ่อนแอบค่ะ
เล่นซ่อนแอบเล่นซ่อนแอบในนี้เหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วนี่เล่นด้วยไหมเปล่าคะ
เล่นด้วย
เล่นด้วยแล้วปกติใครจะหาเก่งสุด
พี่แอร์
จริงเหรอ
แอนนาเขาก็ชอบอ่านหนังสือแล้วก็จะตำหมากให้ชวดเหมือนเขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ความคิดอะไรของเขาก็การพูดการอะไรเขาเขาเลยดูโตกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยค่ะ
ภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจค่ะ ก็ทำให้สุดฝีมืออะไรทำให้เก่งสู้สู้ให้ชนะ ให้ได้มงสามกลับมาค่ะ ให้ให้แบบทำให้สุดความสามารถค่ะ
เลยค่ะคุณแอนจี้แม้ว่าเราจะไม่ได้มีครอบครัวทั้งคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าสุดท้ายแล้วความรักของทุกคนที่มอบให้เราอ่ะมันอบอุ่นมากๆก็ ตำแหน่งที่ได้มันไม่ได้แค่แอนนาแต่ว่าเป็นตำแหน่งของทุกคนเลย
ภูมิใจมาก <laughs> ไปบ้านนะเขาบอกแหมแม่ชีมีหลานเป็นนางงาม <laughs>